สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา ไหว้พระกันอีกครับที่วัดม่อนมหินศิลาราม ตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับ ป้ายถือว่ามีขนาดใหญ่มากเลยนะครับนี่ผมยืนห่างๆแล้วนะ ก็ซูมแบบไกลๆนะครับยัง ชื่อป้ายก็ยังไม่เต็มจอเลยนะครับวัดม่อนมหินศิลาราม ตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซางครับ ก็เป็นวัดที่ ค่อนข้างจะ เรียกว่าอันซีนก็ได้เนาะคงไม่น่าจะมีใครมาทำรีวิวนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ก็ตัวป้ายนะครับโอ้ขนาดขนาดใหญ่มากเลย นะมีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ วีระกษัตริย์ไทย นี่ครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ มีอนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวีครับเนี่ยเป็น คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ของ พระเจ้าตากสินมหาราชครับ ประวัติศาสตร์ชาติไทยมาหมดเลย เดี๋ยวจะพาไปดูตัววัดข้างในกันครับว่าเป็นยังไง โอเคครับไปกันครับ มีจุดบริการน้ำแร่เลยนะครับ แต่ว่าน่าช่วงนี้น่าจะงดบริการเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ก็มีร้านอาหารอยู่ข้างๆด้วยครับเป็นร้านอาหารตามสั่งครับ อ่านี่เป็นทางเข้าวัดนะครับ ถ้าตรงไปนี่จะไปอำเภอทุ่งหัวช้างนะครับของ จังหวัดลำพูนนี่เป็นทางเข้าวัดม่อนมหินศิลารามครับ ตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซาง เราเข้าไปดูบรรยากาศภายในวัดข้างบนว่าเป็นกันยังไง บรรยากาศนี้ก็ น่าจะเป็นวัดป่านะครับทางขึ้นก็จะ เป็นทางชันนิดหน่อยครับไม่มาก เรียกว่าเป็นลักษณะเป็นเนินขึ้นดีกว่า อ๋อยังไม่ถึงกับขนาดเป็น เป็นอ่าเป็นม่อนเป็นดอยเท่าไหร่นะครับก็ ทางก็ เป็นเนินแล้วกันเนาะ ก็รถเล็กรถใหญ่ขึ้นได้ไม่มีปัญหาครับ ผมเองก็ใช้รถปิกอัพ อ่าอ๋อนี่ครับ ขึ้นมาก็จะเห็น เขาเรียกอะไรเนาะเป็นพระทาง น่าจะทางทางจีนนะครับทางมหายานเนาะ เป็นทางเข้านะครับ ทางขวานี่เป็นอะไรเอ่ย อ๋อเป็นศาลาครับ เป็นศาลาแล้วก็มีโบสถ์ อ๋อก็รู้สึกว่าจะจอดรถได้ด้วย ค่อนข้างเงียบครับไม่เห็นมีรถ ใครมา มาที่วัดเลย เห็นมีอยู่คันหนึ่งครับน่าจะเป็นคนในพื้นที่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดู อ่าบรรยากาศข้างในกันครับไปไหว้พระกันข้างในกัน นี่ครับเดี๋ยวมาดู ศาลาไม่ใช่ศาลานะครับดูป้ายก่อน อ๋อเป็นวิหารพระพุทธหลวงปู่สุขเกสโรครับ ลองเข้าไปดู นะครับ อ๋อมีเพลงปลุกใจด้วย ไม่แน่ใจว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะเพลงนี้ <laughs> นะครับ เป็นอนุสาวรีย์ พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้า เนี่ยนะครับอ่านมองไม่เห็น อาภากรเกียรติวงศ์ครับ แล้วก็มี องค์พระพุทธรูปครับ แล้วก็มี รูปปั้น หลวงปู่สุขเกสโรครับน่าจะเป็นเกจิประจำ อ่ะที่นี่นะครับเกจิดัง น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไหว้พระสักครู่ครับ โอเคหลังจากที่ไหว้พระกันข้างในแล้วครับ เดี๋ยวแปลนกล้องให้ดูรอบๆแล้วกัน ก็ค่อนข้างเงียบนะครับ นี่เป็นอาสมของพระอริยสงฆ์ผู้ทรงฤทธิ์ครับ อ่าเป็นพระเกจิทางเหนือนี่ครับ นี่นะครับภายในก็เป็นศาลาหนึ่งร้อยปีครับ ก็ รอบๆก็มีเพียงเท่านี้ครับ ค่อนข้างจะเงียบนะครับไม่มีผู้คนมา ผมเองก็มาวันปกติด้วยนะครับวันนี้วันที่ห้าตุลา ข้างในก็ไม่น่าจะเข้าได้นะครับ ภายในตัวศาลา ก็เป็นศาลานี่ก็เป็นศาลาอะไรสักอย่างนะครับ ภายในเปิดบทสวดมนต์ด้วยครับ โอเคหลังจากที่มาไหว้พระกับไหว้พระขอพรแล้วนะครับ ก็บริเวณภายในวัดก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็เข้าได้เป็นบางจุดเนาะ ก็น่าจะอันซีนจริงๆนะครับ ไม่น่ามีใคร มา แล้วก็รีวิวนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูใน YouTube ครับ เวลากลับละไปหาอะไรทานกันต่อครับข้าวเที่ยงนี้โอเคครับสวัสดีครับ